ครับผมนี่ก็จะเป็นเครื่องอัดฟางนะครับ HB135 นะครับเป็นตัวล่าสุดนะครับของทางคูโบต้าเฮานะครับก็ที่เห็นจอดเลี่ยงๆกันอยู่นี่นะครับมีเจ้าของทั้งหมดแล้วนะครับก็คือเป็นการจัดสรรเครื่องอัดฟางตามคิวนะครับก็ต้องบอกว่าเครื่องอัดฟางนะครับของทุกๆปีเฮานี่ก็จะเป็นการขึ้นจัดสรรตามคิวนะครับเมื่อฮอดเดือนนี่แหละครับเดือนพฤศจิกายนนะครับก็ยังคงมีสินค้าให้อยู่นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังมองว่า ยังทันอยู่นะครับ จองแล้วก็ส่งเอกสารประเมินหรือว่าซื้อสดอะไรเงี้ยต่างๆก็ต้องจองสินค้าไว้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ขึ้นคิวจัดสรรแล้วนะครับ ผมทุกปีเป็นจังซี่นะครับก็คือ ลูกค้าที่วางแผนนะครับอาจจะต้องวางแผนเร็วขึ้นนะครับเพราะว่าเครื่องอัดฟางเฮานี่เป็นสินค้านำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับกะเดี๋ยวผมขออนุญาตแจ้งราคานะครับกะเครื่องอัดฟาง HB135 นะครับกะราคาอยู่ที่ 445,000 บาทนะครับ 445,000 บาทนะครับก็จะเป็นตัวล่าสุดนะครับ HB135 นะครับสินค้าเฮานี่จะรับประกันอยู่ที่1ปีนะครับ กะจุดที่เปลี่ยนหรือว่าพัฒนาจาก130พัดนะครับกะหนึ่งนะครับที่เห็นเลยนะครับนี่ตอนนี้จุดลากนะครับเฮาจะเป็นจุดลากแบบตัวยูนะครับกะ จะต่อกับอุปกรณ์ต่อพ่วงของรถแทรกเตอร์เฮานะครับก็จะต่อบริเวณแขนข้างซ้ายข้างขวานะครับ ข้อดีของการต่อนะครับแขนข้างซ้ายข้างขวานะครับหนึ่งแหละครับก็คือลูกค้าสามารถยกขึ้นยกลงได้นะครับเพราะว่ากรณียามเฮาข้ามคันนานะครับเฮาก็สามารถยกเครื่องอัดฟางให้ลอยขึ้นได้นะครับซึ่งตัวเดิมนี่จะบ่สามารถยกได้นะครับซึ่งตัวเดิมจะเป็น แกนยาวนี่นะครับไปติดกับจุดลากพ่วงนะครับของรถแทรกเตอร์ซึ่งยกขึ้นยกลงบ่ได้นะครับตัวใหม่มากก็คือปรับพัฒนามาให้สามารถยกขึ้นยกลงได้นะครับแล้วก็จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับเวลายามเฮาเลี้ยวนะครับ มันจะมีระยะที่เขาบังคับโดยการชนไว้แล้วนะครับก็คือมันจะหนึ่ง เวลายามเลี้ยวนะครับมันจะบ่ติดกันกับล้อของรถแทรกเตอร์เฮานะครับแล้วก็จะตีวงเลี้ยวได้แคบกว่านะครับ สำหรับนะครับรุ่นนี้นะครับที่เขาปรับพัฒนาขึ้นนี่ครับก็จะเป็นจุดลากหนึ่งครับจุดลากสองก็คือในระยะของก้อนฟางนะครับตอนนี้อัดได้ยาวสูงสุดอยู่ที่เมตร20 1 เมตร 20 เซนนะครับก็คือเมตร20นะครับแล้วแต่ลูกค้าตั้งนะครับว่าลูกค้าต้องการตั้ง ก้อนสั้นก้อนยาวนะครับก็สามารถตั้งได้สั้นสุดก็30 เซนนะครับยาวสุดก็คือเมตร20นะครับตอนนี้ก็ สินค้าเฮาก็ จัดสรรให้ตามคิวนะครับแล้วก็โปรโมชั่นนะครับของเดือนพฤศจิกายนนะครับก็ยังคงมีโปรโมชั่นดาวน์ต่ำได้นะครับแล้วก็ส่วนลดดอกเบี้ย50 สตางค์นะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อเฉพาะนะครับเครื่องอัดฟางนะครับดาวเริ่มต้นที่ 65,000 บาทนะครับ 65,000 บาทนะครับ ผ่อนสูงสุดได้ที่3ปีนะครับ อันนี้คือ เกณฑ์แรกนะครับเกณฑ์ที่2ดาวเริ่มต้น100,000นะครับผ่อน3ปีเช่นเดียวกันเกณฑ์ที่3นะครับดาวเริ่มต้น 180,000 บาทนะครับ ผ่อน3ปีนะครับ เกณฑ์ที่ 4 ดาวน์เริ่มต้นที่ 250,000 นะครับ ผ่อน 3 ปี แต่นะครับ เกณฑ์ 1 กับเกณฑ์ 2 คือเกณฑ์ดาวน์ 65,000 หรือเกณฑ์การดาวน์ 100,000 นะครับกะ การผ่อนชำระจะได้เป็นรูปแบบการผ่อนราย 6 เดือนครั้งนะครับ มีงวดย่อยนะครับ เดือนละ 1,000 บาทก็หมายความว่าใน 1 ปีเฮานะครับ ก็จะมีงวดใหญ่อยู่ 2 งวด งวดย่อยอยู่ 10 งวด นะครับ งวดใหญ่ก็คือ 6 เดือนครั้งนะครับ ก็จะตัวนี้จะตกอยู่6 เดือนครั้งอยู่คันดาวน์ 65,000 นะครับ จะอยู่ 73,000 นะครับ แล้วก็จะมีงวดย่อยเดือนเดือนละ 1,000 บาทนะครับ ผ่อนสูงสุด 3 ปีนะครับ ดาวน์ 100,000กะเป็นราย 6 เดือนครั้งมีงวดย่อยเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าบ่อยากผ่อนงวดย่อย อยากจ่ายงวดปีเลยนะครับก็จะเป็นช่องทางการดาวน์ช่องที่ 3 นะครับ ก็คือดาวน์เริ่มต้นที่ 180,000 บาทนะครับก็จะได้ผ่อนเป็นงวดรายปีเลยนะครับก็จะตกเฉลี่ยแล้วปีละแสนกับ2,000นะครับผ่อน 3 ปีนะครับ อันนี้คือดาวน์ 180,000นะครับ สำหรับลูกค้าที่มีสินค้าแทรกเตอร์คูโบต้านะครับ สามารถดาวน์ได้ผ่อนได้นะครับ ก็จะเป็นนะครับ ส่วนเครื่องอัดฟางเฮานี่ต้องบอกว่าหนึ่งนะครับ สำหรับลูกค้าที่ มีสีอื่นนะครับ เบื้องต้นก็ยังบ่สามารถผ่อนได้เนาะก็เฮารองรับสำหรับลูกค้ากลุ่มคูโบต้านะครับ เครื่องอัดฟางเฮาก็จะใช้ได้ กับแทรกเตอร์รุ่น B นะครับ B24 ขึ้นมาแล้วครับ จนถึง L5018 นะครับ ก็คือสามารถ รองรับได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ารุ่นที่ใหญ่กว่านั้นนะครับ จริงๆก็ต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขการรับประกันครับ เพราะว่าสินค้าเขารับประกันอยู่ 1 ปี ซึ่งเขาก็จะระบุ รุ่นที่ใช้ได้นะครับ รุ่นที่รับประกันนำนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าเอาไปใส่กับนอกเหนือจากรุ่นต่างๆนะครับหนึ่งนะครับเขาก็ขาดการรับประกันสินค้านะครับ หรือว่าขาด warranty นะครับ สิ่งที่จะได้กับเครื่องอัดเฟืองนะครับ ก็ของแถมต้องบอกว่าของแถมนะครับก็เขาจะมีเชือกแถมให้2ม้วนนะครับ เชือกก็เป็นเชือกเบอร์10นะครับ แถมให้2ม้วน แล้วก็จะมี พวกน็อต safety ต่างๆให้ในกัน นะครับ ก็จะเป็นน็อต safety นะครับ ซึ่งเครื่องอัดฟางเฮานี่ก็จะมีจุดสำคัญน็อต safety อยู่ 3 จุดนะครับ ก็จะเป็นมูเล่นะครับ ชุดมูเล่นะครับ ชุดโซ่ของไอชุดมัดนะครับ แล้วก็ชุดซ่อมนะครับ ขาซ่อมนะครับ มี safety อยู่ 3 จุดครับ หลักๆแล้วที่เฮาต้อง คอยเบิ่งคอยระวังนะครับบ่ปล่อยให้โซ่หย่อนนะครับ ก็จะมี คำแนะนำนะครับเฮาก็จะมีทีมช่างเฮาลงไปแนะนำวิธีการใช้งาน วิธีการอัดนะมืออัดนะครับก็ช่วงนี้ต้องบอกว่าลูกค้ากำลังเริ่มอัดกันแล้วนะครับก็ตอนนี้ทีมช่างนะครับของทางผมก็เริ่มออกไปแนะนำวิธีการใช้งานของลูกค้าแล้วนะครับ ส่วนนะครับขออนุญาตแจ้งโปรโมชั่นของเชือกอัดฟางนำละกันเนาะครับเนาะตอนนี้นะครับเชือกอัดฟางราคาปกติอยู่ที่ก้อนหนึ่งก้อนละ 530 บาทนะครับ ตอนนี้โปรพิเศษนะครับลดเหลือก้อนละ 490 บาทครับ 530 ลดเหลือ 490 นะครับ ปัจจุบันราคา 490 บาทนะครับ กะหนึ่งกระสอบจะมีเชือกอยู่ที่ 10 ม้วนนะครับ ก็หมายความว่าซื้อ 1 กระสอบนะครับ ราคาอยู่ที่ 4,900 บาทนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าสต็อกมีเพียบเลยนะครับ บ่ว่าจะเป็นสาขาชยางกูร สาขาเลี่ยงเมืองนะครับ ตอนนี้สต็อกเยอะมากเลยนะครับ หรือนะครับ คูโบต้าเจริญชัยในจังหวัดอุบลเฮาตอนนี้กำลังกระจายสินค้ากันไปเพื่อรองรับสำหรับกลุ่มลูกค้าที่เพิ่นอัดฟางนะครับ กะเชือกฟางนะครับที่เฮาขายส่วนมากก็จะเป็นเบอร์ 9 กันซะส่วนใหญ่นะครับ เบอร์ 9 นะครับ ซึ่งก็จะมีความยาวที่แตกต่างกัน เพราะว่าหยังครับ เชือกมัดฟางเฮาจะคิดเป็นกิโลนะครับ บ่ได้คิดเป็นความยาวนะครับ ก็จะมีความจุอยู่ที่ 4 กิโลต่อม้วนหนึ่งนะครับ กับมาตรฐานเลยนะครับ เชือก 2 ก้อน เชือก 2 ก้อนนะครับ จะอัดฟางได้อยู่ประมาณ 200 ถึง 250 ก้อนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเฮาตั้งความสั้นความยาวนะครับ ของก้อนฟางเฮานะ ตั้งขนาดไหนนะครับ อันนี้คือโดยประมาณนะครับ โดยประมาณนะครับ ก็ถือว่าคู่หนึ่งเนาะ เชือกคู่หนึ่งได้ประมาณ 250 ถึง 300 ก้อนนะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ก็เฉลี่ยตกแล้วก็สิประมาณก้อนละบาท ก้อนละ 2 บาทครับ ต้นทุนนะครับ ก็เป็นอีกรายได้หนึ่งที่จะมาหาเงินให้กับเกษตรกรบ้านเฮานะครับ ที่มีแทรกเตอร์แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าบัดนี้ลูกค้าที่ยังบ่มีแทรกเตอร์ บ่มีเครื่องอัดฟาง อยากดาวน์นำกัน อยากผ่อนนำกัน ตอนนี้สามารถจัดเข้าตุ้มกันได้นะครับ ตุ้มกันได้ก็หมายความว่าจัดไฟแนนซ์รวมกันได้เลยนะครับ บ่ว่าซื้อแทรกเตอร์ ซื้ออุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ตัวรถ ใบมีด ผาน เครื่องอัดฟาง คันอยู่ในเกณฑ์ 3 ชิ้นนะครับ เฮ็ดฟรีดาวน์ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีชิ้นที่ 4 เข้ามา ยกตัวอย่างมีตัวรถ มีใบมีด มีผานพรวน มีโรตารี่ แล้วก็มีเครื่องอัดฟางนะครับ กะใส่เงินดาวน์เพิ่มเติมขึ้นอีกนิดนึงครับ 20,000 นะครับ กะเพิ่มเติม แล้วกะลูกค้ากะผ่อนรวมกันได้ในสัญญาเดียวนะครับ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ เป็นในการต้องบอกว่าใส่เงินน้อยเนาะ ยังบ่มีแทรกเตอร์ ก็มาซื้อแทรกเตอร์พร้อมเครื่องอัดฟางเลยนะครับ ใส่เงินดาวน์น้อยครับ แต่ถ้าเกิดมาซื้อแต่ของเพิ่นเดียวๆนะครับ ก็ดาวน์เริ่มต้นที่ 65,000 บาทนะครับ ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ กะมื้อนี้นะครับ ผมเซลล์เอจัดให้กับกะมาแจ้งข่าวสารโปรโมชั่นประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับ กะอย่าลืมนะครับ รถแทรกเตอร์ตอนนี้รุ่น L รุ่น B นะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ส่วนรุ่นอื่นๆก็เช็คสิทธิ์เข้ามานะครับ ว่ามีเงื่อนไขจั่งใดแน่ โปรโมชั่นช่วยเงินดาวน์เป็นโปรโมชั่นหลักของเรานะครับ แล้วก็ดอกเบี้ย 0% 3 เดือนนะครับ เมื่อลูกค้าดาวน์เริ่มต้นที่ 35% นะครับ แล้วก็กลุ่มเกรดนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ กลุ่มเกรด A เกรด A บวกนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนสูงสุด 8 ปีนะครับ แบบปกติ แล้วก็แบบบอลลูนผ่อนได้สูงสุด 10 ปีนะครับ ก็สนใจนะครับ รูปแบบใดก็ทักเข้ามาสอบถามที่ปรึกษาการขายได้นะครับ กะเฮาเดี๋ยวก็จะมีเบอร์โทรของเซลล์ที่ปรึกษาการขายทุกๆท่านนะครับ อยู่ในลิงก์ อยู่ในแคปชั่นนะครับ แล้วก็สนใจอยากคุยรายละเอียดกับท่านใดก็สามารถโทรหาเซลล์ท่านนั้นได้เลยนะครับ ส่วนที่ตั้งนะครับของโชว์รูมเฮากะตอนนี้กะ จะมี 2 สาขาที่ดูแลอยู่นะครับก็คือสาขาชยางกูลตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่เส้นชยางกูลนะครับกมที่ 8 ทางไปอำนาจนะครับออกจากเมืองมาประมาณ 6 กิโลนะครับแล้วก็สาขาเลี่ยงเมืองนะครับก็จะอยู่ตำแหน่งก่อนถึงตะวันแดงนะครับ อยู่เส้นเลี่ยงเมืองนะครับตรงเยื้องๆกับแมคโครนะครับ ก่อนถึงตะวันแดงนะครับก็จะมีที่ปรึกษาการขายแล้วก็โชว์รูมผุนเพิ่นก็จะมีเป็นสินค้าของ รถขุดนะครับรถตักล้อยางก็จะจอดอยู่พุ่นแล้วก็มีแทรกเตอร์เล็กๆน้อยๆครับแต่ถ้าเกิดว่าสินค้าที่ครบวงจรนะครับก็จะอยู่ที่สาขา ชยางกูลเป็นหลักนะครับอยู่นี่ก็จะมีทีมสร้างมีอะไรมีต่างๆนะครับก็ใกล้ที่ไหนก็เข้าบริการที่นั่นได้นะครับกะมื้อนี้ผมเซฟเอก็ต้องขออนุญาตนะครับ จบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้แหละครับไปพบกับกิจกรรมไลฟ์สดในครั้งต่อไปนะครับคูโบต้าเจริญชัยจริงจังจริงใจให้บริการขอบคุณครับ